And I want to spend some time with you. Just the two of us. We can make it if we try, just the two of us.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ SEIKO Freespins อีกเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะไซโกะก็ต้องขอบคุณนะสปอนเซอร์หลักของเราก่อนเลยนะคะ เว็บ AMBUFA นั่นเองเนาะเว็บตรงมั่นคงปลอดภัย 100%เลยนะเพื่อนฝากถอนของเว็บ AMB นะคะฝากถอนแบบระบบ auto นะเพื่อนแถมนะคะยังรองรับ True Wallet ด้วยโอ้โหถือว่าดีจริงๆนะเพื่อนใครนะคะที่สนใจนะคะอยากจะเล่นเกมแบบไซโกะนะก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยเดี๋ยวไซโกะจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์ก็แล้วกันนะเพื่อนก็ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ไซโกะด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของไซโกะเนาะวันนี้นะคะไซโกะก็มารีวิวเกมนะคะในค่าย PG Slot เหมือนเดิมนะเพื่อนไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะคะก็มารีวิวเกมนะคะเกม Galaxy Game นั่นเองเนาะ เกมที่แบบว่า เก็บอุกกาบาตนั้นเพื่อนนะมันเกี่ยวกับแบบประมาณนี้ไม่รู้จักอะไรเท่าไหร่อ่ะใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะคะมารีวิวนะเพื่อความบันเทิงนะเพื่อนได้หรือเสียนะคะไซโกะก็ไม่ซีเรียสนะขอย้ำนะคะเด็กอายุต่ำกว่า18ปีนะคะควรได้รับคำแนะนำเนาะเพราะว่าไซโกะมารีวิวเกมนะรีวิวเกมมันเป็นการพนันนะเพื่อน อ่ะมันเป็นคล้ายๆแบบเว็บพนันออนไลน์อะไรประมาณนี้นะใครที่อยากจะหาเกมท้าทายนะอยู่บ้านเฉยๆมันเหงาอะไรประมาณนี้ก็สามารถเล่นเกมแบบนี้ได้เลยนะลงทุนก็ได้ลงทุนสัก100-200ก็ได้กำไรมาแล้วอะวันนี้นะคะไซโกะก็จะมารีวิวเกมนี้ให้ดูนะว่าลงทุนเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวดูกันที่หน้าเกมก็แล้วกันนะเพื่อนมาเดี๋ยวเราจะกดเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่านะเพื่อนจะได้ไม่เสียเวลากันเนาะมาเลยจ้าเจอกันที่หน้าเกมมา โอเคเราเข้ามาในเกมเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะปรับ bet สัก5บาทนะเดี๋ยวปล่อยแบบเทอร์โบหมุนแบบนี้เลยนะไม่รู้ว่าเราจะได้หรือเปล่านะถ้าเล่นแบบนี้นะวันนี้นะคะไซโกะนะคะเอาทุนมาแค่300บาทเท่านั้นเองนะโอ้โหตัว J แตกมาแล้วเพื่อนๆโอ้โหทับทิมแดงโอ้โห โอ้โห10มาสวย ได้ไปลุ้นโบนัสเกมเฉยนะไม่กี่วินาทีเองเพื่อน1นาทีหรือเขาเล่นในเกมไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำปะ โอ้โห พูดจะลิ้นพันกันอะโอ้โหตัว J สวย โอ้โห ตัว A สวย โอ้โห พอได้อยู่นะ ทับทิมแดงเพื่อนๆ big win mega win 240 บาท สุดจริงว่ะ เอ้ยตัว Q โอ้โหตัว A เพื่อน สวย big win เลย super mega win 384 บาทเลยนะเพื่อน ถือว่าได้อยู่ เฮ้ย ยังนะคะ respin respin อยู่นั่นแหละเพื่อน รวมทั้งหมดก็ได้687บาทเพื่อนโอ้โหแป๊บเดียวเองนะได้กำไรมา600กว่าบาทแล้วอะ มาปรับ bet 10ปรับ bet 10บาทโอ้ย10 10ว่าสั้นโอ้โหใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันแล้วกันนะเพื่อนอยากจะเล่นเกมแบบไซโกะก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยเนาะเดี๋ยวไซโกะจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์กันแล้วกันนะมาช่วงนี้นะคะเว็บ AMB นะคะยังมีโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกใหม่อยู่นะ ใครที่อยากจะลองเล่นก็มาได้เลยนะหาเกมที่ท้าทายมา เกมไม่ชอบเกมแบบนี้ก็มีเกมอื่นๆให้เพื่อนๆเลือกเล่นกันเลยทีเดียวนะในเว็บของ AMB นะคะมีแบบทุกค่ายอ่ะเพื่อนอยากจะเล่นค่ายไหนนะโอ้โหเพื่อน พูดจนเบลอโอ้โห มรกตสีม่วง super mega win 640 บาทนะคะก็ได้ไปลุ้นโบนัสเกมเฉยเลยอ่ะไม่เป็นไร มา สุดจริงว่ะเกมนี้ ไม่ได้เล่นนานเพื่อน โอ้โห โอ้โหมรกตสีเขียว สวยตัว K ตัว K ว่ะตัว K มายังไงก็ขอให้ได้ขอให้โดนโอ้โห ทับทิมแดงมันเพื่อน72 บาทเลยนะ พอได้อะ ตัว K สวย ยังไงโอ้โหเสียดายตัว A มากเลย ตัว J big win สิครับรออะไรล่ะ200 บาทเลยนะเพื่อน สุดจริงว่ะ120อ้าว ตัว Q นะเพื่อน56 บาท รอดปะเนี่ย ไม่รอดนะเพื่อน โอเคเพื่อนก็ได้เงินรางวัลมาประมาณ 1,209 บาทนะก็วันนี้ก็มาดูเกมเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะเพื่อนใครที่สนใจอยากจะเล่นแบบนี้ก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยเนาะวันนี้นะคะไซโกะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ไซโกะก็แล้วกันนะขอตัวลาอีกเช่นเคยนะเพื่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย